มีใครเป็นเหมือนกันไหม เวลาเก็บตู้เย็นทีไรนะ จะเจอนู่นนี่นั่นอย่างละนิดอย่างละหน่อยเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูที่กำจัดของพวกนี้กัน อย่างของหวานเนี่ยลื้อไปลื้อมาเจอไส้กรอกครึ่งแท่งด้วยนะคะ งงมากเลยว่าใครกินเหลือเอาไว้ วันนี้เราจะใช้ซอส Tokpokki แบบสำเร็จรูปนะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าอ่านคู่มือนิดนึงว่าต้องทำแบบไหน อย่างของหวานเนี่ยให้เติมน้ำเพิ่มเข้าไป สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใครยังไม่เคยเข้าครัวจะเริ่มที่เมนูนี้ก็ไม่ยากเกินไปนะคะ หลังจากที่ซอสกับน้ำเข้ากันแล้วก็เตรียม Tokpokki ของเราได้เลยค่ะ ระวังด้วยนะ เพราะว่ากระเด็นง่ายมาก หวานเติมเส้นเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นเส้นนิชชินธรรมดาค่ะ เหนียวนุ่มเหมือนกัน รอให้น้ำเดือดปุดๆประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วก็เติมท็อปปิ้งได้เลย จะใส่ไข่เพิ่มก็ได้นะ อย่างของหวานเนี่ยไม่พลาดแน่นอน ใส่ไข่ไปสองฟองเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วปิดไฟได้เลยนะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหม พิกัดของใช้แล้วก็วัตถุดิบต่างๆดูในแคปชั่นได้เลยนะคะ